ผมว่ามันน่าจะล็อกแล้วตอนนี้ ล็อกแล้วล็อกหวยอ่ะเฮ้ย เอ้า
ไปขึ้นรถนาย
ขึ้นมาขึ้นมามาอยู่หน้าบ้านเร็วๆขึ้นมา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 ตื่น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 
ไปไหนไหนไปเลยไหน ไหนไหนลงตายเอาไหนชิบหายไหน
ตื่นตื่นอ้าว ตื่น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 
ไอ้นายนายนายอยู่ในบ้านนาย หัว
คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก โอเคครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆน้องหนู everybody fucking job ชาว Free Fire ทุกคนด้วยครับวันนี้คือช่อง chatmong ครับ ลงคลิปทุกวันเลยบัดเดี๋ยวโอ้ยผมเหนื่อยอย่างเลยทุกคนทุกคนก่อนดูคลิปนี้นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยบอกว่าพี่หมอสู้ๆทุกคนเลยพี่แบบนั้นนะทุกคนพี่หมอสู้ๆวันนี้นะครับมีของมาใหม่อีกแล้วคือแบบ Free Fire ไงผมก็ต้องแบบซื้อของทุกคลิปทุกคลิปไงแบบอยากใช้เพชรให้มันหมดอ่ะ45,000เพชรอะครับคือใช้เท่าไหร่มันก็ไม่หมดโมยแล้ววันนี้มันมีกิจกรรมมาใหม่ก็คือ top up ตรงนี้นะครับเป็นชุดเสื้อบอลมาใหม่สีแดงนะแต่ผมไม่ได้ซื้อแล้วกันนะครับแต่ผมแค่มาบอกเฉยๆว่าเห็นน้องน้องที่เล่นด้วยกันมันซื้อกันหลายคนผมก็เลยแบบถามว่าเฮ้ยทำไมพวกเองซื้อกันวะแม่งมันถูกๆเองก็คือมันเติมแค่299เพชรนะครับก็คือเนี่ย100เดียวก็ได้แล้วได้ครบเซตเลยนะครับ299เพชรแต่คือแบบเพชรผมเหลือแล้วไงผมเลยไม่ต้องเติมไงเอาไปแบบกิจกรรมหน้าแล้วกันค่อยเติมนะครับก็เลยจะบอกว่ากิจกรรมนี้ถึงวันที่15กันยานี้นะครับก็คืออีกประมาณพรุ่งนี้นี่ผมลงคลิปวันที่14ใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่15ใช่ครับผมเหลืออีกวันเดียวแล้ววันนี้มันมีรถมาใหม่ผมเห็นนี่ไง8ทีการันตีรถหรูเร็วแรงแซงทุกฝั่งฝันเป็นเจ้าของรถ F1 Mclaren ได้แล้ววันนี้12 กันยายน 2564 ถึง 18 กันยายน 2564 Free Fire X McLaren Racing นี่ Free Fire นี่จะ collab กับทุกค่ายไม่ได้นะครับเนี่ยก็เป็นสุ่มนะครับเหลือเวลาอีก6วันนะผมจะเอาอันนี้ออกแล้วกันมันต้องคัดออก2อันอ่านออกเลยมาดูกันว่าผมมาใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมมีอยู่ 45,282 เพชรครั้งแรก9เพชรอุ้ยแต่ผมอยากได้ชุดผู้หญิงเนี่ยดูดิมันสักลายแล้วผมจะใส่ชุดนี้ไปด้วยเลยไปเล่นด้วยเลยไป9เพชรครับไม่ต้องถามเลยได้ปะมีปะที่ผมจะแบบกดครั้งเดียวแล้วได้รถเลยเฮ้ย เหี้ยช่องเดียวเมื่อกี้ผมอยากได้ชุดผู้หญิงอ่ะผมต้องเอาชุดผู้หญิงด้วย ใกล้กันเลย เฮ้ยได้ skin ไอ้อันนี้มาทุกคนไอ้วิธีไป49เพชรครับครั้งที่3ครับ99เพชรครั้งที่4ขอลดเลยได้ปะ199เพชรครั้งที่5ลดมาผมว่ามันน่าจะล็อกแล้วตอนนี้ ล็อกแล้วล็อกหวยเฮ้ย เอ้า
โอ้เพราะเขามองจอเธอเลยได้เว้ยถ้าเขาไม่มองเธอไม่มีทางได้หรอก
ทุกคน ผมได้รถเลย ไอ้เชี่ยและเหลือชุดอ่ะเอาชุดดีไหม499เพชรเลยนะกูได้รถแล้วแต่กูจะเอาชุดด้วยไงพี่อยากได้ชุดอ่ะทำไงดี
เอาดิพี่ก็สุ่มเพิ่มดิ
อ่ะรอดิครับสุ่มดิครับถ้าได้กระเป๋าต่อย
สุ่มเพิ่มเลยจ่าย นี่ไงสมพรปากไหมล่ะ
โอ้ได้กระเป๋าไอ้เห้ย
สมีพรปากพี่เอาครบเต็มเต็มเลยพี่เออจัดเต็มเลย
มันเศร้าตรงที่ว่าทำไมต้องได้กระเป๋าได้อยากได้ชุดเลยอ่ะคือไม่ว่ายังไงผมจะได้ลดก่อนหรือยังไงก่อนผมก็ต้องเอาให้มันเต็มเพราะผมอยากได้ชุดเนี้ยผมอยากได้ชุดนี้จริงๆทุกคนทั้งหมดใช้เพชรไป 1,782 เพชรคือถ้าสมมติเราไม่เอา2อันเมื่อกี้คือกระเป๋ากับชุดใช่ไหมผมจะใช้ไปแค่898เพชรโคตรน้อยอ่ะทุกคนใช้แค่นั้นเองอ่ะไม่ถึง1,000เพชรเว้ยไม่ถึง1,000เพชรผมได้เลยแต่ผมอยากได้ชุดด้วยไงก็เลยเอาหน่อยละกันชุดโคตรสวยเป็นแบบเหมือนแบบชุดว่ายน้ำมีเสื้อคลุมแล้วก็เป็นผู้หญิงสักลายครับผม skin รถบวกความเร็วสูงสุด2ความทนทาน1ครับผมเป็นไงค่า skin ปืนว่าต่อ fuck เดี๋ยวมันต้องเป็นค่ารถไม่ใช่เหรอ Free Fire มันต้องเป็นค่ารถดูดิ McLaren Racing อะครับรถเขาเท่เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปสุ่มหาเด็กเกรียนในโหมดธรรมดาแล้วกันไปใน rank มันตึงเกินดูดิครับดูชุดผมดิโอ้โหดูชุดละกันโคตรเท่เลยนายชื่ออะไรอะนาย
แต่เดี๋ยวพี่ผมยังไม่เข้าเกมเลยใช่ไหม
เอามึงจะไปเข้าเกมเหรอ
มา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 ผมมาละ
แต่เขาคนเขาก็รู้ว่าเตรียมกันไม่ในเกมปิดอะครับแต่คุยกันได้อะโหดปะล่ะ
เฮ้ย เราชื่อเฟิร์สเราชื่อเฟิร์สเราชื่อเฟิร์ส
นายชื่อเฟิร์สหรอเราชื่อยุทธนะเราชื่อยุทธ
ใช่ ฮะฮะฮะ
ใช่เราชื่อยุทธเองจำยุทธได้ไหม เรา
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่หรือเปล่า
ไม่ยุทธนายก นายเรามีนกนายรีบลงเลยเราลงเร็วขึ้นอุ้ยดูดิครับผมทุกคนสเก็ตดูสเก็ตไม่ดีเขาเรียกอะไรอะสเก็ตปะมีไพ่ด้วยอ่ะนี่สเก็ตใหม่ดูนะครับกระเป๋าใหม่แล้วครับผมใหม่ทุกอย่างแล้วครับผม
นี่ ขี่ม้าก็เท่เหมือนกันนะอุ้ยมีคนลงตรงนี้รถไม่มีเลยนาย
รถไม่มีหรอเดี๋ยวเราจะโชว์รถให้นายดูนะว่ารถเราเทพแค่ไหน
นายคนนายคนเยอะเลยนาย
กลับหลังดินายรออะไรโอ้ยด้านหลังก็มีคนนายไปซ้ายเลยนาย
นาย นาย105ก็คน105ก็มีคน 345ก็มีคนนายแล้ววิ่งกลับหลังดีกว่านาย
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่งภารกิจวันนี้คือเราต้องขับรถชนคน
นายชื่อยุทธใช่ไหม
ใช่เราชื่อยุทธเองนายอยู่มไหนอ่ะ
เราอยู่มสองเราอยู่มสอง
เราอยู่ม.3
ไม่ใช่หรอ
ใช่เราอยู่ม .3
เราเรียก งั้นเราเรียกนายว่าพี่แล้วกัน
พี่ยุทธอ่ะพี่ยุทธอ่ะเรียก
พี่ยุทธพี่ยุทธ
ได้น้องเฟิร์สนายเปลี่ยนชื่อไหมน้องป้อมไหมน้องป้อมน้องป้อมแล้วกัน
เอา เอาวิทย์แล้วกันวิทย์แล้วกันวิทย์แล้วกัน
น้องวิทย์เหรอได้เดี๋ยวเราเรียกนายว่าน้องวิทย์นะเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่ารถของเรามันเท่ขนาดไหน
พี่
นี่
ยุทธเรานั่งได้ไหมเรานั่งด้วยเรานั่งด้วย
โอ้ยนั่งด้วยกันได้ด้วยนะยาฮู
เฮ้ยยุทธขับไปเลยยุทธอย่าขับชนคนนะอุ้ยมีปีกด้วย
ไม่ต้องเก็บปืนเลย เออใช่มีปีกโคตรออร่าแมคคาเรนอ่ะนาย
มีปีกด้วย โคตรเท่
เขาเรียกว่า F1 แมคคาเรนอ่ะนายโอ้โหโคตรเท่โอเอโลนเลยเออโทษที
ไหน ไหนเราลองขับดิ อุ้ยอันนี้ก็เท่เหมือนกันน่ะ
เฮ้ ยไม่ของเราเท่กว่าของเราเป็น F1 สีทองนายจะมาแมคคาเรนไร โอ้โหดูดิโอ้โหโคตรเท่
เท่เกิน
เก็บปืนเก็บปืนนายเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นคาแต่โชว์รถกันนาย
ยุทธทำไม นายไม่เอาปืนที่นายซื้อไว้มาใช้อ่ะที่นายใช้เงินประเทศซื้อ
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่
มันเหรอไม่ใช่หรือนาย
มึง ชื่ออะไรนะเฟิร์สมึงชื่ออะไรนะ วิทย์อ๋อวิทย์โอเค
วิทย์ ป้อมก็ได้ป้อมก็ได้เรียก
วิทย์
นายระวังชนนะนาย
นี่เฮ้ยมันยิงกันอยู่นายไปชนไปขับไปชนมันดีกว่ายุทธเอ้ยกูอะยุทธไอ้สัตว์วิทย์
<laughs>
เตอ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 
เฮ้ยนายอยู่ในบ้านนาย
I believe I can fly.
I believe.
เตอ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 
หัว <laughs> นายนายลงชาร์จเลยนายมันจะชุบนาย
ใช่หรอ
ลงรู้ด้วยนาย อุ้ยนายนายนาย
เฮ้ย โคตรเทพเราเทพอะล่ะมันเจิม F1 แม่ค่าเลนชนครั้งเดียวมันปิวเลยว่ะนายเตอเตอเตอ
งั้นแสดงว่ารถคันนี้มันต้องแรงมากๆสินะ
นายนะ ใช่โคตรแรงเลยสีทองนะว่าชุดเราสวยไหม
อู้สวยเกิน
ไอวิทเอ้ย
เฮ้ยนายใช้ไปเท่าไหร่อายุ
เมงเท่าไหร่วะเฟิร์สกูลืมว่ะ ไอ้เหี้ยกูลืมใช้ไปทั้งหมดนะนายถ้าเหมาตู้นะ 1,782
งั้นนายก็รวยเกินสินะนาย
นายคนนาย
นายนายนายเออคนกำลังจะพูดเลยนาย
เฮ้ยไม่มีโคโน่นายตัวนี้เราไม่มีโคโน่
เอาแล้วเราขึ้นรถทำไมวะนาย
เอาไอ้เชี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บนายแป๊บแป๊บนายแป๊บชิบหายนาย
ยิงเลยยิงเลยยิง มาเฟิร์ส มึงทำอะไร มีคนลงมีคนลงมีคนลงเราต้องได้ปืนก่อนมันนาย
เราจัดการเองนาย
นายมันชาร์จนายมันชาร์จเรานาย
เอาหนึ่งนายเดี๋ยว
ไอ้เชี่ย
นายนายนายเดี๋ยว
กูไม่มีปืนนายได้แล้วมาดินายเจมาดิ เข้าหัวเข้าหัว
สวยนายสวยนะ
เฮ้ยหัวแล้วหัวแล้วโคตรโลโคตรโลสวย โอ้โหลาดอะครับทุกคนวิทย์เรียกยากว่ะเรียกป้อมแล้วกันนะนายนะ
ชื่อนายก็เรียกยากเหมือนกันนะเราเรียกตู่ได้ไหม
ได้เรียกตู่ได้ตู่ได้หารถ F1 Mclaren ให้เราหน่อยเราอยากขับแล้วอุ้ยนี่มันตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้านี่นาโมโค
โมโคไม่ใช่เหรอ
โมโคเหรอโมโคโมโค สักโมแหละกูขี้ไปหลังบ้านแล้วนายเห็นแล้วเห็นแล้วตามเรามา
ไหนนายยังไม่เห็นเลยนาย
ตามมาตามมาตามมา
นายเลยนาย นายเราจัดการให้
นี่ไง
นายจัดการเลยนายเดี๋ยวเรายิงหัวให้
อะ
<laughs>
กูเม้มปากยิงไม่พูดไม่พากเพื่อยิงจะเอาคิวมึงมานั่นเดียวที่หัว What the fuck
นายเราลืมเราโหลดโปรล็อกหัวมาเล่น
เฮ้ยขอมั่งดิเว็บไหนอะพรฮับเปล่า
เว็บเลยนะ ประมาณบ้าน15 15
เอามึงจะเลื้อยไปไหน
เว็บ อ่ะเราให้นายดาวก่อน
เฮ้ยมันมี
ไม่เดี๋ยวเรานัดเดียวตาย
โอ้โห โดนหัวแล้วโดนหัวแล้ว
นาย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 
ไม่มีเฮ้ยมึงขวางทาง
เอิ่ม นายเรานัดเดียวตายเลยนาย
มึงขวางทางกูทำไม มึงขวางทางกูกูจะได้ขับไหมเนี่ย F1 เนี่ยโอ้โหคนอย่างเยอะก่อนจะได้ขับรถอะได้ตายก่อนละจังหวะนี้
นาย ลุกขึ้นรถเลยไหมนายโอเคไหม
อ่ะขึ้นรถเลยนายขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ไปเตอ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 
ไปนายลงบนหลังคาก่อนนายลงบนหลังคาก่อนนายลงไปแล้วนายนายเร็วๆนาย
เตอ เตอเตอเตอ
นายขึ้นรถนายนายขึ้นรถนาย
ขึ้นมาขึ้นมามาอยู่หน้าบ้านเร็วๆขึ้นมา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 เตอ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 
ไปไหนนายไปเลยนายไป
เตอ
นายนายลงตายเอานายชิบหายนาย
เตอเตออ้าว
<chuckles>
ไม่เป็นไรนายไม่เป็นไรเราชนให้เองมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน รู้จักรถใหม่หรือเปล่าแมคคาเรนหนาวอยากรถใหม่หรือเปล่าเข้ามาเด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 
นายชนมันนายอยู่ตรงนั้นนาย นายมันอยู่ในบ้านนายมันอยู่ในบ้านนาย
ดีฟสปีดดีฟ
นายเมื่อกี้เราโดนยิงหัวนาย <chuckles> แต่ นายเอาเพลงไหมนายเดี๋ยวเราส่งเพลงนี้ให้
ตื่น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 โอ้ย
นาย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 
โอ้ย เดี๋ยวเราไปชุบนายก่อนดีกว่านายไม่เป็นไร
นายแหวนที่ชุบกันไหนนายอยู่บนรถเราชุบก็ได้นะหรือเปล่าได้หรือเปล่านี่
เดี๋ยวเราชุบนายเองไม่เป็นไรด้วยรถแมคคาเรนของเราอันเร็วแรงคันนี้ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าแล้วควันขึ้นแล้วนายรถเราโอ้โห เราขับซะเต็มที่เลยเต็มประสิทธิภาพเลยนาย
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันนะ
นี้จอดเป็นสมรภูมิภาพปกเลยนายจังหวะเนี้ย <laughs> จังหวะนี้
<chuckles>
ภาพปกต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
นายซื้อชุดมาเท่าไหร่อ่ะนาย
จำไม่ได้
ไหนตรงไหนนายเดี๋ยวเราเล่นเองนายเราอยากเล่นเหมือนกันนายสไนเราไม่รู้จะแม่นหรือเปล่าแต่คลิปที่แล้วก็2-3หัวอยู่น่ะแต่คลิปที่แล้วก็2-3หัวอยู่น่ะ
โม่คือเอานายทำช่อง YouTube ด้วยหรอ
เราทำ
ชื่อช่องอะไรอ่ะชาลอนฟิตได้เปล่า
ชาลันเฟิร์สเอ้ยชาลันเฟิร์สไม่ใช่ฟิต
เอาเหรอเอาใช่ มาเดี๋ยวเราพาเองนาย ตื่นตื่นตื่น
นายอุ้ยนายดูดินายมันพร้อมจะบินแล้วนายมันกางปีกแล้วนาย
ตื่นตื่น ใช่ดีแหละข้างหน้านี่แหละข้างหน้าแล้วกันครับข้างหน้าแล้วกันครับคือเราต้องขึ้นไปฟาร์มนายบนเนี้ยโอ้โหดูดิดูพลังของแมคคาเรนดิ
นายรถอืดหรือเปล่า อุ้ยนายมันอืดเกิน
มันไม่ได้อืดมันไต่เขาไงนี่ขนาดจะพังแล้วเนี่ยยังขึ้นมาได้เลย
อ๋อเหรอ
น่าจะควรพังได้แล้วนายลงเถอะ <laughs> อุ้ยดูดิ skin เราอ่ะเป็นแบบเหมือนแบบเจ้าหญิงถือไม้คทากระเป๋าอะนายเท่ไหม
ทำไมมันเท่จังนายนายทำไมแม็กลาเรนเราควันขึ้นนะนาย
อ๋อมาอากาศมันหนาวนะไอมันขึ้นเฉยๆเราอยากวิ่งไงเราไม่อยากขับแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
Free Fire นี่มัน
นายส่งมาเราไปไม่เป็นเลย
ใช่เกมยิงคนไม่ได้ <laughs> ไม่
เราส่ง
เตือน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 เอายัง
นายมี skin ว่านาย
กินแล้วไม่มีอะนาย
เนี่ย เดี๋ยวเราลองดูของเราก่อนเรามีหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวดูดิก่อนเราดูดิ
ลงดิ เฮ้ยไม่มี
ไม่มีเหมือนกันนาย
ให้เราขับนายให้เราขับมาคนอยู่ไหนกันวะอย่าฆ่าคนแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ยกอดเอวสาวอ่ะ
โอ้ลวนลามเราว่าเปล่าอย่าจับนมเรานะ
เฮ้ยไม่ได้จับเลยนะ
เดี๋ยวเราเสียวอะไรอ่ะ <laughs> โอ้รถช้าไม่เหมือน
<chuckles>
F1 Mclaren เลยว่ะนาย F1 แมคคาเรนแรงกว่านี้อีก
เออ เอว่ามันก็แรงกว่านี้ใช่ อันนี้แบบรถอะไรวะ
รถมอเตอร์ไซค์ไง
เรากลับสภาไม่เป็นนาย
เออหลัง
นาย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 
เอา
<chuckles> คันนั้นมันช้านายเราขับไม่ไปไงมันช้า
โอเคนายฝากช่องเลยเราปิดคลิปแล้วกัน
โอเค YouTube ชลันเฟิร์สนะทุกคน
ฝากเข้าไปติดตามน้องเฟิร์สหรือน้องป้อมด้วยนะครับคลิปนี้พอเท่านี้แล้วกันโอ้โหมัน
ว่าเราไม่ได้ที่หนึ่งเลยนะเนี่ยเราเหลืออีก10 คิวเอ้ย
อย่าว่าแต่ได้ที่หนึ่งเลยกูยังไม่ได้สัก kill เลย
<chuckles>
ดูทุกคนผม rank silver นะครับเนี่ยมันอะไรจะแม่นขนาดนั้นนะโอ้โหยิงตกรถเลยอะดูดิเอา
เอออะไรอะไรก็จะโหดขนาดนั้น
แต่ก็ขับรถ F1 Mclaren ฆ่าไปประมาณ2ศพครับเล่นประมาณ5ตาฆ่าแค่2ศพก็พอใจแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์
เฮ้ย
subscribe ให้ผมเลยกริ๊งกริ๊งกริ๊งขอให้เพื่อนกันขอกราบอภัยมาณที่นี้สวัสดีก็
สวัสดีครับ
Go, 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 Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.